เจ้า Hilux Revo Rocco Smart Cab คันนี้ตกแต่งสไตล์ออสซี่แท้ๆ by TJM 4x4 ประเทศไทยครับ ผมเอฟอีจันแคมป์ครับ ผมจะพาไปเจาะลึกการแต่งรถออฟโรดสไตล์ออสซี่แท้ๆ ที่ TJM Asia Pacific ถนนบางนาตราดกม 25
คันนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าจัดเต็มที่เห็นอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยสำหรับ Rocco คันนี้โดยเฉพาะ ช่วงล่างของ TJM นะครับ full set ครบเซ็ตโช้คตัวนี้นี่เป็น performance โช้ครุ่น XTS Luggage เป็นโช้คที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทย เราก็จะมีสปริงของ TJM ซึ่ง match กับโช้คเรา มีตัวพวกสปริงซีต่างๆ เพื่อรองรับว่าความสูงเราต้องการ adjust ได้นะ engineering จากออสเตรเลียเลย กันชนหน้ามีผ่าน test เรื่องของ Airbag มีผ่าน test การชนทุกอย่างไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัย กันชนเรา protect ไปถึงด้านข้าง ป้องกันการกระแทกกับด้านข้างด้วย winch ของ TJM ก็ถูกดีไซน์ออกมารองรับแรงดึง 9,500 ปอนด์ Snorkel TJM เนี่ย fully seal ป้องกันน้ำ 100%ตัว Under Body Guard ความหนาของเราการดีไซน์ของเราต่างๆเนี่ยช่วยเรื่องของการกระแทกจากด้านล่าง เราเอามาตรฐานที่ดีผนวกกับดีไซน์ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่แตกต่างกัน โดยยังคำนึงถึงคุณภาพ Engineering ที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ TJM ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนออสเตรเลียเสมอ
และนี่คือเจ้ารถออฟโรดคู่ใจคันใหม่ของผมที่ตกแต่งสไตล์ออสซี่แท้ๆ by TJM 4x4 ประเทศไทยครับ